สวัสดีค่ะทุกๆคนเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะ วันนี้แม่หมอนะคะมาพร้อมกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นเนี่ยนะคะพักเนี้ยช่วงเนี้ยเข้ามาส่องโซเชียลของเราบ้างไหมถ้าส่องแล้วรู้สึกอย่างไรวันนี้นะคะเราจะไปเปิดพลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่คุณมาคิดถึงนึกถึงในวันนี้แหละเหมือนเดิมนะคะ มีไพ่ทั้งหมด3กอง3สำรับให้ทุกๆคนได้เลือกนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือนะคะ เป็นกองที่1 2 3แบบนี้นะคะ ให้ตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีๆนะคะ หรือจะเลือกตามสำรับด้านบนก็ได้ค่ะ โอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะสำรับมังงะนะเรามาดูกันเลยเขาคนนั้นนะคะ เข้ามาส่องโซเชียลของเราบ้างไหมถ้าส่องแล้วรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการโพสต์ของคุณมาดูกันเลย โอเค คนคนนี้นะคะที่คุณมานึกถึงถามถึงนะเอาจริงๆนะ ส่วนมากนะคะชีวิตของเขาเนี่ยก็จะมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยทำงานหาเงินอะไรแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่ คือเขาจะเข้ามาเล่นบ้างเวลาที่เขาว่างอะไรเงี้ยหรือไม่ได้ทำอะไรนะคะเวลาที่เขาเล่นเขาส่องนะคะ แม่หมอต้องขอบอกเลยว่าคนคนนี้มีการส่องโซเชียลของคุณนะคะ ส่องแล้วเขาก็ดูว่าเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณดู happy ดีเนาะมีดู happy คือคุณอาจจะโพสต์เกี่ยวกับการเที่ยว การไปเที่ยวกับเพื่อนไปกินไปดื่มสังสรรค์อะไรกับเพื่อนปาร์ตี้อะไรแบบนี้เนาะอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วคุณก็อาจจะโพสต์เกี่ยวกับเรื่อง การงานเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะคะในชีวิตของคุณนะที่คุณทำอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องปาร์ตี้เรื่องเที่ยวกับเพื่อนอะไรแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่ พอเขามาส่องใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าชีวิตคุณนี่ดู happy ดีเนาะดูมีความสุขดีหลักๆ ก็คือ ทำแต่งานหาแต่เงินอะไรแบบนี้เนาะชีวิตของคุณหลักๆ ก็ประมาณนี้แล้วแม่หมอขอบอกเลยนะคะ ว่าคนคนนี้ส่องอย่างเดียวไม่ว่านะส่องอย่างเดียวไม่พอนะมีการคิดที่แบบอยากจะทักมาหาคุณอะไรแบบนี้ด้วยแบบว่าทักมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยดีไม่ดีนะคะมีคนทักไปแล้วด้วยนะคะ มีบางคนที่เขาคนนั้นเนี่ยทักไปหาคุณแล้วด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าคนคนนี้เขาส่องโซเชียลของคุณค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะสำหรับนี้นะเรามาดูกันเลยนะคะเขาคนนั้นส่องโซเชียลของเราบ้างไหมส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไร คนคนนี้ต้องขอบอกเลยนะภายนอกนี่ทำเป็นไม่ส่องหรอกทำเป็นโอ้ไม่รู้หรอกเรื่องราวชีวิตของคุณไม่รู้ฉันไม่ส่องเขาอาจจะมีการไปพูดกับคนอื่นๆเนาะหรือพูดกับเพื่อนของเขาค่ะอย่างเงี้ยว่าอ๋อไม่ได้ส่องหรอกไม่ได้ดูเลยไม่รู้เลยคุณเป็นยังไงแต่จริง ๆนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเขาส่องนะคะเขาส่องดีไม่ดีส่องหนักมากแหละคนคนนี้ ส่องหนักมากแล้วเขาก็มองว่า เขาก็มองว่าคุณน่ะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือมีการ move on อะไรในชีวิตคุณไปแล้วแหละแต่ว่าคุณน่ะหลักๆ คุณจะไม่ค่อยโพสต์อะไรไหมคนกองเนี่ยคนสำรับนี่นะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยโพสต์อะไรเยอะ หรือโพสต์อะไรที่ไม่ค่อยสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยโพสต์ไม่ใช่สิโพสต์สิ่งอะไรที่ไม่ค่อยสำคัญอะไรเงี้ยคุณจะไม่ค่อยโพสต์อะไรเงี้ยไม่คุณจะเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่เขาก็ส่องคุณจังเลย ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าคนคนนี้ส่องค่ะส่องคุณแต่เขาก็อย่างที่บอกค่ะ คุณอาจจะไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะมีการถามคนรอบข้างอะไรแบบนี้บ้างก็ได้ถามว่า เมื่อเขาส่องแล้วเขาไม่รู้อะไรในชีวิตคุณไงไม่เพราะว่าคุณอาจจะไม่ค่อยโพสต์อะไรเกี่ยวกับชีวิตมากมายเขาก็อาจจะมีการไปถามเพื่อนๆถามคนรู้จักใครอย่างเงี้ยว่าคุณเป็นยังไงบ้างอ่ะมีการถามนะช่วงนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างไม่เห็นแบบค่อยอัปเดตชีวิตอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เลย เขาก็อาจจะคิดว่าคุณอาจจะมีการ move on หรือมีการไปเริ่มต้นใหม่อะไรสิ่งต่างๆ ใหม่ๆ ในชีวิตคุณไปแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าคุณเป็นยังไงบ้างก็อยากรู้นะก็เลยเขาก็เลยเหมือนมีการส่องคุณอยู่เรื่อยๆนั่นแหละคนคนนี้ก็เลยต้องขอบอกเลยนะคะว่าเขานะคะส่องคุณค่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3เลยค่ะไป สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับนี้นะเรามาดูกันเลยนะคะ เขาคนนั้นส่องโซเชียลของเราบ้างไหมสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะแม่หมอว่าเขาอ่ะ ไม่อาจจะไม่ได้ส่องโซเชียลของคุณเลยแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากส่องนะถึงเขาไม่ส่องนะคะ แต่ในใจเขาอยากส่อง แต่เขาเกิดความลังเลในใจว่าเอ๊ะจะส่องดีไหมน่าอะไรเงี้ยคืออีกใจหนึ่งอ่ะเขาก็แบบกลัวว่าถ้าส่องแล้วเหมือนกับว่าเขา จะทำให้เขากลับมาคิดถึงคุณอะไรแบบนี้เหรอ กลับมาทำให้เขาคิดอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องคุณอะไรเงี้ยมันก็เลยนิ่งไว้ดีกว่ายังไม่ส่องดีกว่าพอจะส่องก็แบบสองจิตสองใจอะไรอย่างงี้เนาะแบบก็เลยไม่ส่องก็เลยคิดว่าการที่ไม่รับรู้เรื่องราวของกันและกันแบบนี้แหละค่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่ถูกต้องและเป็นอะไรที่ควรจะเป็นและการที่เราจะลืมกันได้การที่เราจะไม่นึกถึงใครนะคะ ก็คือ การที่เราเนี่ยไม่รับรู้เรื่องอะไรของเขาหรือรับรู้เรื่องของเขาน้อยที่สุดอะไรแบบนี้มันจะเป็นการที่ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยแต่เขาค่อนข้างแบบอยากส่องนะแม่หมอต้องบอกเลยถึงเขาไม่ได้ส่อง แต่เขาอยากส่องมากๆแล้วมีการเหมือนลังเลคิดแล้วคิดอีกจะส่องดีไหมน่าจะไปดูคุณดีไหมน่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยท้ายที่สุดก็เลยเลือกไม่ส่องดีกว่านิ่งๆไปดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องขอบอกเลยว่าคนนี้อาจจะไม่ได้ส่องโซเชียลคุณแต่ว่าไม่ได้ส่องนี่ก็คือไม่ได้แปลว่าไม่อยากส่องนะอยากส่อง แต่ว่าไม่ได้ส่องนั่นเองค่ะ แล้วก็ในบางคนคุณอาจจะมีการบล็อกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีการแบบว่า ตัดการติดต่อสื่อสารกันไปเลยมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เขาเนี่ยก็เลยไม่รู้เรื่องราวของคุณอีกอะไรแบบนี้ก็เป็นได้อีกเช่นกันนะคะอีกกรณีหนึ่งนะคืออยากรู้อยากส่องแต่คือส่องไม่ได้ไงเพราะว่าอาจจะมีการบล็อกเบิร์กอะไรกันเกิดขึ้นก็ว่าไปนะคะ เนี่ยแหละค่ะก็เป็นเรื่องราวของคนที่เลือกกองที่3ค่ะ